สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีและสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไรนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง นะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ สำหรับวันนี้พบเจอกันเช่นเคยนะครับ งานวัดนะครับก็ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันนะครับสำหรับงาน ที่วัดเราที่จะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็เร่งเข้ามาใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเดือนหน้านี้นะครับสำหรับงานวันที่สิบเจ็ด นะครับ เดือนหน้า นะครับ ใครที่จะเดินทางมาก็ ขอให้ จับจองที่พักนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าวันงานนะครับที่พักอาจจะเต็มได้นะครับ ที่พักอาจจะเต็มได้นะครับ ใครที่จะเดินทางมาก็ขอให้สำรองที่พักให้ดี นะครับ ติดต่อสอบถามห้องพักไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบเจอกับผมเช่นเคยนะครับ พบเจอกับผมเช่นเคย นะครับ เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับ เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับ วันนี้นะครับก็มี เหรียญนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคย นะครับ วันนี้มีตะกรุดนะครับ ตะกรุดเข้ามานะครับ มีตะกรุดเข้ามา ให้ท่านดูนะครับสองดอกนะครับ เนื่องจาก มีคนถามเรื่องตะกรุด นาคประธานนะครับ รอบที่แล้วมีคนปิดไปแล้วนะครับ ก็เลย ไป ที่วัดนะครับ ก็เลยได้มานะครับหนึ่งดอกนะครับ ก็หายากนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ เพราะจัดสร้างตั้งแต่ปีห้าเก้า ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ออกพร้อมกันกับตะกรุดใต้น้ำเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้หลวงพ่อจารในน้ำเนาะ มีแต่คนต้องการนะครับ ตะกรุดนาคประธาน นะครับ ยิ่งถ้าเราไป ห้อยร่วมกันกับเหรียญอย่างนี้นะครับ ก็สวยนะครับนี่นะครับ แต่ว่าอันนี้มีคนจองแล้วนะครับ ก็ สมมุติว่าถ้าเรา ห้อยนะครับ ก็ มีเหรียญเก้าอธิบดีนะครับ สมมุติว่าถ้ามีเหรียญเก้าอธิบดีก็สามารถห้อยได้เลี่ยมได้นะครับ ห้อยเข้าไปได้เลยนะครับ เหรียญเก้าอธิบดีนะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็สวยอีกแบบนะครับ แล้วแต่เราชื่นชอบเนาะนะครับ ตะกรุดตัวนี้นะครับ ตะกรุดนาคประธาน นะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมี number นะครับ แล้วก็จะมีจีวรหลวงพ่อนะครับ option ด้านในให้ไปด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีตะขอให้ นะครับ นี่ไว้ห้อยนะครับ สวยๆนะครับอีกหนึ่งดอกนะครับผ่านไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังเหลือนะครับอีกหนึ่งดอก นะครับนี่สวยๆนะครับ นี่นะครับ ถือว่าตัวนี้เป็นกำไลนะครับแล้วก็มีตะกรุดลูกปืนอุ้ยนะครับขอโทษทีครับตะกรุดลูกปืนนะครับตะกรุดลูกปืนนะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมก็ เอาไปเลี่ยมนะครับใส่หลอดให้นะครับ นี่นะครับเอาไปใส่หลอดให้แล้วนะครับ ด้านในนะครับนี่นะครับจะให้ดูชัดๆนะครับว่า นี่นะครับจะเป็นเสือนะครับตัวนี้ จะเป็นเสือตัวที่หกนะครับอยู่ด้านในแต่ว่ามันติดหลอดนะเนาะมันเลยไม่ชัด นะครับ นี่นะครับให้ดูกันชัดๆชัดไหมครับนี่นะครับก็จะมีจีวร นะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ชอบนะครับท่านก็ถอดตัวนี้ออกได้ นะครับถอดออกได้เลยนะครับถอดออกได้นะครับแล้วก็ ด้านในก็จะเป็นตะกรุดลูกปืนเนาะ นะครับเป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ดูลายนี้จะเห็นชัด นะครับสวยๆนะครับ หรือว่าจะไปทำเป็นกำไลถักเป็นกำไลแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ นะครับถ้าถักเป็นกำไลก็ได้นะครับนี่ถักได้เหมือนกัน นะครับนี่นะครับถักได้เหมือนกันนะครับถ้าถักเป็นกำไล นะครับเพราะว่ากำไลตัวนี้จะเป็นลูกประคำนะครับตัวนี้จะเป็นประคำไม้มงคล นะครับตัวนี้จะเป็นไม้มงคลนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่กับผมได้เลย นะครับเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับแล้วก็มีเหรียญนะครับวันนี้นะครับจัดโปรโมชั่น นะครับจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับจะ จัดโปรโมชั่นนะครับนี่นะครับเมตตานัง นะครับเมตตานังนะครับทองแดงผิวไฟ น้ำผึ้งเลยนะครับเหรียญนี้สภาพเหรียญผมถือว่าสภาพเหรียญเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี number อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นรอยจานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสองด้านนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีไฉนนะครับตัวนี้ก็จะมีโค้ดนะครับนี่นะครับมีโค้ดนะครับมีโค้ดหลวงพ่อเหมือนรอยจานนี่นะครับให้ดูชัดๆนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับด้านบนมีรอยจาน นี่ นะครับ มีรอยจานด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ส่วน number เลขนะครับสี่หนึ่งสี่นะครับสี่หนึ่งสี่นะครับเหรียญนี้พร้อมรอยจานนะครับพร้อมรอยจานพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับเมตตาจานให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า ถือว่า ครบทุกองค์ประกอบนะครับทุกครบทุกองค์ประกอบนะครับสำหรับเมตตานังเหรียญนี้นะครับนี่นะครับ มีรอยจานให้ด้วยนะครับด้านบนนี่นะครับสองข้าง นะครับนี่นะครับพร้อมกล่อง นะครับพร้อมกล่องนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับสำหรับเหรียญเมตตานังนะครับรุ่นเก่านะครับวันนี้พามาดูรุ่นเก่า นะครับแล้วก็มีเหรียญนะครับ รุ่นแรกขอนแก่น นะครับรุ่นแรกขอนแก่นนะครับสร้างเจดีย์รุ่นแรกขอนแก่น นะครับตัวนี้เหรียญเดิมผิวเดิมนะครับเริ่มออกสนิมแล้วนะครับจากผิวลุ้งจากอ่าผิวมันปูนะครับตัวนี้นะครับนะผมให้ดู นี่ นะครับสวยนะครับสวยมากนะครับ เริ่มออกเป็นสนิมเริ่มสวยแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่า นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับรุ่นแรกขอนแก่น นะครับฉะนั้นก็ถือว่า สภาพนี้สวยสดงดงามนะครับ เหรียญแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเก๊คืนเงินเต็มนะครับผมว่าสวยนะครับ สวยทุกหย่อมหญ้านะครับนี่นะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าสวยนะครับเหรียญหลวงพ่อไฉนนะครับรุ่นแรกขอนแก่น นะครับสร้างเจดีย์นะครับ รุ่นนี้ ถือว่าเป็นที่นิยมเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยน นะครับสนใจเหรียญไหนรุ่นไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสอบินสองก็ยังมีนะครับทุกเหรียญทุกเนื้อมีประสบการณ์หมดติดถามผมได้นะครับประสบการณ์แต่ละรุ่นเนี่ยนะครับพูดไปนะครับเดี๋ยวก็จะเกิดดราม่าเฉยๆนะครับผมก็เลยไม่อยากจะพูดนะครับบางท่านก็มาคอมเมนต์ในเชิงที่เชิงลบนะครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับคุณมาคอมเมนต์ในเชิงลบผมก็บล็อกคอมเมนต์คุณแค่นั้นแหละนะครับก็รายงาน YouTube ไปนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับช่วงนี้จาก เริ่มนะครับผมจะเริ่มบริจาครับบริจาคน้ำน้ำดื่มนะครับจะหาทุน ช่วยสมทบซื้อน้ำดื่มเข้าไปในวันงานนะครับเพราะว่างานเราจะเริ่มทั้งเดือนหน้าแล้วก็ ตุลากันยาตุลานะครับจะเป็นงานติดต่อกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวทุนทรัพย์ส่วนหนึ่งนะครับผมจะเอาไปซื้อน้ำดื่มแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะทำโรงทาน นะครับสำหรับใครที่สนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับวันนี้ผมก็มี สายสิญจน์นะครับฝ้ายผูกแขนนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อเพิ่งเสกเสร็จ นะครับเสกล่าสุดนะครับเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับตัวนี้กันหมากัดนะครับกันหมากัดนะครับการันตีเลยว่ากันหมากัดนะครับฝ้ายผูกแขนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับใครสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น add ไลน์มาได้เลยนะครับแคปหน้าจอและ add ไลน์มาได้เลยตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ทุกทุกท่านรวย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 เฮงเฮงเฮงบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนคุ้มครองทุกทุกท่านสวัสดีครับ